วะมาตะวาตออะฮัดุลิลละอิลลารอฟะฮุลลอฮ์ ไม่มีคนใดหรอกที่เขาอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่ออัลลอฮ์ เว้นแต่อัลลอฮ์ตะอาลาจะยกเขาผู้นั้น ท่านพี่น้องนะ คนเราเนี่ย ถ้าแม้นถูกยก อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไม่นานก็เมื่อย พอเขาเมื่อยเขาก็ปล่อย พอปล่อยแล้วก็ตกตกก็เจ็บ เพราะงั้นถ้าอัลลอฮ์ตะอาลายก ใครจะกดให้ลง มันก็ไม่จม ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลากดให้จม ใครจะยกให้สูง มันก็สูงไม่ได้ นี่แหละเป็นหลักอะกีดะห์ ของ คนที่เป็นมุสลิม สังเกตไหมเวลาเราละหมาดแล้ว มีสุนัตให้เรากล่าวซิเกรอัลลอฮุมมะ ลามานิอะลิมาอาฏอยตะวะลามุอติลิมามานะตะ ความหมายก็คืออัลลอฮ์ตะอาลาให้ ใครห้ามไม่ได้ อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามให้ หรือห้ามใครจะให้ก็ไม่ได้ นี่แหละมันทำให้เราได้รู้สึก แล้วก็ภูมิใจ ว่าโลกดุนยาใบนี้ ฉันพึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยอัลลอฮุสมัดอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นที่พึ่งเสมอ และจะมีความสุขมีความสบายใจ คนที่มันเครียดอยู่ทุกวันเนี่ย ขอโทษนะคือลึกๆแล้วเนี่ยมันพึ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แคร์เรื่องนั้น เครียดเรื่องนี้ กลัวอย่างนั้น กลัวอย่างนี้ ลืมไปเลยว่า ผู้ที่ให้ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ย คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะงั้นคนเนี่ยถ้าแคร์อื่นจากอัลลอฮ์ตะอาลาแล้วก็นะ มากจนเกินไปเนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาให้เขาแคร์ทุกเรื่องนั่นแหละ เหมือนกันกับคนที่ กลัวอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาให้ทุกสิ่งกลัวเขา คนที่กลัวอื่นนอกจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาให้เขากลัวทุกๆสิ่ง นี่ท่านฮัสซันอัลบอศรีได้กล่าวไว้ เราสังเกตนะ ถ้าเรา นั่ง แคร์หรือว่า กลัว ว่าคนนั้นจะทำให้เกิดผลกับเราอย่างนี้ คนนี้จะทำให้ ผลเกิดแก่เราอย่างนั้นเนี่ย ทำให้เราเครียด ถ้ามีอย่างนี้แล้วก็ มุ่งไปหาอัลลอฮ์ตะอาลาเลย ให้นึกอยู่เสมอว่า อัลลอฮ์ตะอาลาให้ ก็ได้ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ให้ มันก็เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงกำหนด ฉันขอตะวักกัล มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา